อะไรคะ
แม่มาทำไม
คะ มาทำไมทำไมไม่มา
หนูหนูโกรธแม่มากแม่รู้ไหม
เรื่องอะไร
หนูเตรียมไข่มุกอันที่ใหญ่ที่สุดมา
ของแม่ละ อันนี้ไม่ได้
อันนี้มันโคตรพอ
อันนี้ไข่เป็ด
แม่ทำไมมาบับลูกอย่างนี้ล่ะ
ไม่แม่อันนี้กลับเป็นมรดกให้ลูกอ่ะ
มึงดูของกู กูเลือกแบบแบบขนาดสุดๆมึงดูของแม่กู
กะฆ่าแม่
ยอม กูกูไม่มีทางชนะกูไม่มีทาง
กะเอามุกมาฆ่าแม่เหรอไม่ค่ะ
อ่านะคะ รายการรายการวันนี้คือรายการตือชนะค่ะ
รายการมุกค่ะมุกเยอะค่ะ แล้วลูกอยากได้ไหมอ่ะเดี๋ยวแม่ซื้อให้อีกอันหนึ่ง
หนูไม่เอา ถ้าถ้าหนูใส่แม่ใส่แล้วมันดูไฮดูแฟชั่น มึงนึกสภาพกูคนเคยบวช ขนาดกูใส่แค่นี้พวกยังแซวแล้วถ้ากูใส่อันนี้คือแบบกูคือตักหมอกูคือพระถังซัมจั๋ง กูคือสัวเจ๋ง
ทำไมสวยประคำ
หนูหนูอยากให้ใครมาแซวหนูว่าหนูเป็นเอาลูกประคำมาห้อยแม่พอกับพักก่อน เหมาะเหมาะที่จะอยู่บนคอแม่คนเดียวค่ะไม่เหมาะที่อยู่กับหนูพักไปแล้วกูไม่ออกรายการแล้วกูกลับบ้านแล้ววันนี้
แม่ขอโทษแม่ขอโทษจริงๆแม่ไม่ได้ตั้งใจ คลอดมาแล้วก็ไม่ตั้งใจจะฆ่า
แต่งตัวมาฆ่ากู จิตใจทำด้วยอะไรแต่งตัวมาฆ่าลูก ไปแล้วค่ะ